เพราะฉะนั้นในคนที่แบบกิน low carb มาก ๆ หรืออย่างบางคนกิน ketogenic diet เลยเนี่ย บางทีแล้วถ้ามาดูแค่เฉพาะคอเลสเตอรอลกับ LDL นะ ในคนที่กิน low carb หรือ keto เนี่ย ถ้าดูแค่ 2 ตัวเนี่ยคอเลสเตอรอล LDL อาจจะบอกไม่ได้ว่าผลเลือดทำไมมันสูงแสดงว่ามันไม่ดีใช่ไหมไม่ใช่นะคะ ตัวที่จะต้องดูอันแรกก็คือตัวนี้สัดส่วนไตรกลีเซอไรด์กับ HDL ก่อนนะ ว่ามันมากกว่า 2 หรือน้อยกว่า 2 สวัสดีทางเพจนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะคุยกันในเรื่องของความดันสูงกับไขมันสูงมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่านี้คือหลอดเลือดของเรานะคะ สมมติว่าเราเอาหลอดเลือดมาแบบหั่นครึ่งตามยาว แล้วเราก็จะพบว่าในหลอดเลือดมันก็จะมีน้ำเลือดอยู่นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในเลือดของเราอ่ะมีไขมันอยู่สูงคำว่าไขมันสูงเนี่ยคืออะไร ไขมันเนี่ย lipid profile มีอยู่ 4 ตัว 1 ก็คือคอเลสเตอรอล2ก็คือ LDL 3 ก็คือไตรกลีเซอไรด์และ 4 ก็คือ HDL นะ ประเด็นก็คือว่าตัวที่เรามักจะกังวลเนี่ยมันก็คือคอเลสเตอรอลกับ LDL ใช่ไหมถ้าเกิดว่า 2 ตัวนี้มันสูงแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดของเราใช่ไหมโดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจ ค่าไขมันในเลือดเช่นคอเลสเตอรอลหรือ LDL สูงบวกกับเกิดการอักเสบมันก็จะทำให้เกิดการตีบลงของหลอดเลือดเพราะไขมันมันก็จะไปแปะตามจุดที่เกิดการอักเสบสมมุติว่านะที่เจอบ่อยก็คือเช่นน้ำตาลสูงเกิดจากการติดเชื้อก็ได้นะคะเกิดจากพวกของอุบัติเหตุการกระแทกมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นในหลอดเลือดเอาง่ายๆทำให้เป็นแผลสมมติมันเกิดเป็นแผลบริเวณนี้มันจะทำให้ไขมันเนี่ยค่ะเข้ามาแปะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาก็คือมาซ่อมแซมหลอดเลือดเพราะฉะนั้นไขมันพวกนี้เกิดว่าการอักเสบเนี่ยเป็นการอักเสบระยะยาวเจอบ่อยก็คือน้ำตาลนี่ไงสมมติว่าหัวใจปั๊มเลือดเลือดมาทางนี้จากหัวใจปั๊มปกติแล้วความดันปกติเนี่ยนะความดันจะอยู่ที่ 120/80 เวลาที่หัวใจปั๊มมันจะต้องแบบขยายก่อนเวลาที่มันแบบบีบตัวก็จะหดลงเพื่อที่จะไล่เลือดออกไปช่วงเวลาที่ขยายเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าความดันค่าบนตรงนี้ก็คือ80แล้วเวลาบีบตัวตรงนี้คือค่าความดัน120หน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอดค่าความดันปกติเนี่ยนะมันเกิดขึ้นเมื่อหลอดเลือดของเราอ่ะมันมีระยะเส้นผ่าศูนย์กลางกว้างเต็มที่ไม่มีอะไรกีดขวางเวลาที่เลือดไหลผ่านปกติแล้วเนี่ยความดันมัน 120/80 ใช่ปะแต่พอไหลผ่านรูที่มันเล็กลงก็จะพบว่าความดันมันจะสูงขึ้นอาจจะเป็น 140/90 นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างการที่เราอ่ะมีภาวะไขมันในเลือดสูงและบวกกับเกิดการอักเสบและมันทำให้ตัวไขมันมันไปเกาะอยู่ในผนังหลอดเลือดนะผนังหลอดเลือดแดงที่ออกมาจากหัวใจเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ท่อหลอดเลือดมันตีบลงความดันก็จะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใคร ที่ปล่อยให้มีภาวะไขมันในเลือด ไม่เคยวัดจากร่างกาย ไม่เคยเช็คร่างกาย ไม่เคยกิน low carb แล้วก็ปล่อยให้มันมีการอักเสบเรื่อยๆ ชอบกินขนมหวาน หรือไม่ทำ fasting กินได้เรื่อยๆ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่อะไรเงี้ยนะคะ กลไกพวกนี้มันไม่ได้เกิดแบบวันนี้พรุ่งนี้ กลไกแบบนี้มันจะใช้ระยะเวลาเป็น 10 ปี กว่าที่แบบว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็มักจะพบว่าโรคพวกนี้มักมาเป็นโรคชุด ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของการทำ intermittent fasting กิน low carb กิน good fat ลดการอักเสบในหลอดเลือดของเรา มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ และการใช้ยาก็จะน้อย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 ลงใช่ไหมคะในเมื่อความดันก็ดี ไขมันก็ดีระดับน้ำตาลก็ดีขึ้น ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ยาใช่ไหมก็ค่อยๆ ลดลงจนหยุดยาได้นะคะพอเราเข้าใจความสัมพันธ์แบบนี้แล้วเราก็มาดูว่าสิ่งที่จะต้องทำคือลดการอักเสบของร่างกาย ลดการอักเสบของเซลล์ร่างกายโดยกิน low carb อย่างที่2นะ check up ประจำปีนะเช็คเลือดนะคะ ควรที่จะตรวจเลือดวัดค่าไขมันนะ ค่าน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ ทีนี้วัดค่าน้ำตาลในเลือดเนี่ย หลายคนก็วัดแค่ fasting blood sugar ไม่พอ เวลาวัด HbA1c ด้วยนะมันจะเป็นค่าระดับน้ำตาลสะสมนะคะ ในภาวะคนที่แบบเป็นเบาหวานให้ตรวจนี่ด้วยอินซูลินนะคะ ก็คือค่าอินซูลินในเลือดนั่นแหละ ช่วงที่เรางดน้ำงดอาหารมาเนี่ยนะว่ามันมีภาวะดื้ออินซูลินหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าน้ำหนักขึ้นนะอ้วนมานานละความดันขึ้นด้วยนะนอกจากวัดค่าสมมูลเม็ดเลือด วัดตับวัดไตวัดยูริกค่าไขมันในเลือดกับน้ำตาลในเลือด2ตัวนี้ต้องตรวจนะที่เหลือก็จะเป็นตัวที่แบบตามโปรแกรมอะเนาะของการตรวจเช็คประจำปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าทำไมมันถึงสำคัญ เพราะเขาพบว่าในคนที่มีภาวะความดันสูงนะมากกว่า 140-90 มิลลิเมตรประหลอด แล้วก็เขาพบว่าถ้าคนที่มีภาวะความดันสูงนะของอเมริกา 60% ของคนที่มีภาวะความดันสูงนะเขาพบว่ามักจะมีภาวะค่าไขมันสูงด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่ตรวจเจอว่าความดันสูงเนี่ยแหละเลยเป็นที่มาว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะเวลาที่เราวัดไขมันเนี่ยนะค่าไขมันมันจะมีคอเลสเตอรอล LDL ไตรกลีเซอไรด์กับ HDL ใช่ไหมค่าปกติคอเลสเตอรอลต้องไม่เกิน 200 LDL ก็ต้องไม่เกินเท่าไหร่130ไตรกลีเซอไรด์ต้องไม่เกิน 150 HDL ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่45 แล้วแต่นะ แต่ประเด็นก็คือเวลาที่เราดูว่าค่าไขมันของเราปกติไหมลบพวกนี้ทิ้งไปเลยค่ะ ให้มาดูที่ 2 ตัวนี้นะคะ ให้เอาไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL นะ ถ้าเกิดว่ามันมากกว่า 2 ว่ามันไม่ค่อยโอเค แสดงว่าผลเลือดไม่ดีแปลว่ามีความเสี่ยงต่อเรื่องของโรคหัวใจ ก็คือเสี่ยงต่อภาวะที่แบบหลอดเลือดมันตีบลดไตรกลีเซอไรด์เพิ่ม HDL น้ำมันปลาช่วยได้นะ เพราะน้ำมันปลาเนี่ยมีงานวิจัยว่ามันจะช่วยลดไตรกลีเซอไรด์แล้วก็เพิ่ม HDL มันจะทำให้สัดส่วนตัวนี้นะต่ำ2นะเพราะต่ำ2แปลว่าความเสี่ยงต่อโรคหัวใจมันก็จะน้อยลง ยิ่งต่ำ1ยิ่งดีนะ เพราะฉะนั้นในคนที่แบบกิน Low carb มาก ๆ หรืออย่างบางคนกิน ketogenic diet เลยเนี่ย บางทีแล้วถ้ามาดูแค่เฉพาะคอเลสเตอรอลกับ LDL นะ ในคนที่กิน low carb หรือ keto เนี่ย ถ้าดูแค่ 2 ตัวเนี่ยคอเลสเตอรอล LDL อาจจะบอกไม่ได้ว่าผลเลือดทำไมมันสูงแสดงว่ามันไม่ดีใช่ไหมไม่ใช่นะคะ ตัวที่จะต้องดูอันแรกก็คือตัวนี้สัดส่วนไตรกลีเซอไรด์กับ HDL ก่อนนะ ว่ามันมากกว่า 2 หรือน้อยกว่า 2 ถ้าใครที่แบบอยากจะฟังข้อมูลละเอียดกว่านี้อาจจะไปดูไลฟ์ย้อนหลังเรื่องของไขมันเข้าไปใน YouTube Dr. Sarin Health Channel นะคะ โอเคนะคะ ก็เรามาเจอกันนะจันทร์อังคารศุกร์2 ทุ่มนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย